เจอฮังนกอีกแล้วพี่น้องฮังบักใหญ่เลยมั้ง โอ้ มันตกมาจากต้นบักขามเลยพี่น้องป๊าดกว่ามันสิสร้างได้ขนาดนี้ อืม เนี่ยเก่งเติบอยู่เด้เนาะ นี่แหมพี่น้อง ฮังนกเด้เนี่ย ตกมาจากต้นบักขาม แต่บ่ฮู้ว่าเป็นนก นกอิหยัง อืม ลมแรง ต้นบักขาม คิดว่ามันน่าจะออกไปหมดแล้วล่ะ ฮังบักใหญ่เลย อืม ถ้ามันมีเชือกอันนั้นเนาะ สิห้อยไว้เป็นศิลปะอยู่ อันนี้มันบ่มีเชือก สิห้อยคืออาจารย์เบียร์ไหม <laughs> ห้อยคืออาจารย์เบียร์ ติดไว้เด้ <laughs> ให้นกมาอยู่ดีบ่วะ